สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา เพิ่มนะครับเพิ่มแบตไฟตุ๋มโซล่าเซลล์นะครับซึ่งของเดิมเนี่ย ความจุมันจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ นะครับซึ่ง ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าไอความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยถ่านหนึ่งก้อนเนี่ย นะครับความสว่างมันอยู่ได้ทั้งคืนเนี่ยเปิดได้แค่ระดับหนึ่งระดับเดียว นะครับทีนี้ผมก็ทำการสั่งนะครับ สั่งแบตนะครับตัวใหม่ออกมา ทีนี้ผมก็ทำการสั่งแบตนะครับซึ่ง เป็นแบตที่เพิ่มนะครับเป็นขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ นะครับก็คือ ไอตัวนี้แหละนะครับสองก้อนที่เขาเอามามัดรวมกันอยู่ในนี้ ซึ่ง ตามจริงแล้วเนี่ยไอแบตลูกนี้นะครับมันจะอยู่ในไฟถนนของ บลูเทค นะครับ นะก็ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับที่ผมซื้อมานะครับก็คือเป็น ของยี่ห้อ บลูเทค เลยนะครับ ซึ่งไอแบตเตอรี่เนี่ยมันมี จำหน่ายอยู่หลายยี่ห้อนะครับมันก็มีบางยี่ห้อเนี่ย ก็คือหลอกสเปคนะครับบางทีเขียนว่า หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับพอวัดไฟจริงๆเนี่ย ไฟมันมีไม่ถึงนะครับก็คือเป็นสเปคหลอกนั่นแหละ นะครับตรงนี้ก็ต้องดูในส่วนของยี่ห้อด้วยนะครับ นะ บลูเทค ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะราคาสูงกว่า ยี่ห้ออื่นๆนะครับที่ทั่วๆไปเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็เอาที่ว่าความมั่นใจนะครับ นะก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการตัดต่อสายไฟนะครับเดี๋ยวจะไปลอง ชาร์จดูนะครับให้ไฟเต็มแล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้แผงของ บลูเทค ที่เขาให้มานะครับที่สเปคของเขาเนี่ย นะครับเดิมเนี่ยมันจะชาร์จไฟ ก้อนนี้เนี่ยเต็มอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าว่าอัพมาเป็นสองก้อนเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า ไฟมันไฟมันจะเต็มหรือเปล่า นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูให้ ชาร์จ ไฟโซล่านะครับ ชาร์จด้วยแผงทั้งวันนะครับแดดจัดๆเนี่ยเดี๋ยวมาลองดูกันว่า แบตมันจะเต็มไหมนะครับแล้วก็เวลาเปิดในระดับสามเนี่ย มันจะสว่างทั้งคืนหรือเปล่านะครับซึ่ง โดยปกติมันต้องเต็มมันต้องสว่างทั้งคืนนะครับเพราะว่า ไอแบตก้อนเดิมมันเนี่ยนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ย เปิดในระดับสามเนี่ยความสว่างมันก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับดังนั้นอัพเพิ่มมาอีก เท่าหนึ่งเนี่ยนะครับความสว่างมันต้องถึงเช้าอยู่แล้วนะครับในระดับสาม ก็เดี๋ยวเห็นผลยังไงเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูนะครับว่าแผงโซล่าเซลล์นะครับขนาดที่ผมได้ถ่ายเอาไว้นะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับขนาดของแผงโซล่าเซลล์ ชาร์จกับไฟนะครับแบต หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์เนี่ย จะเต็มไหม นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มาเปลี่ยนนะครับมาเปลี่ยน แบตเตอรี่ไฟตุ๋มโซล่าเซลล์นะครับอัปเดตให้มีขนาดใหญ่อีกหนึ่งเท่าตัว นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า แผงโซล่าเซลล์ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะชาร์จไฟเต็มไหมนะครับแล้วก็ถ้าชาร์จไฟเต็มแล้วความสว่างในระดับสามเนี่ยจะสว่างถึงเช้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ผมจะมาอัปเดตให้ดู ครับผมขณะนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับไฟโซล่าเซลล์ก็ทำงานนะครับ ไฟโซล่าเซลล์นะครับทำงานอยู่ที่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ อันนี้นะครับเป็นการเปิด เรียกว่าหลอดไฟโซล่าเซลล์นะครับ BlueTech หลังจากที่ ได้ เรียกว่าอัพแบตเตอรี่นะครับจากก้อนเดิมเนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับก็คือเปลี่ยนมาเป็น เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับก็ ก้อนเดิมนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยเปิดไฟอยู่ได้แค่ระดับหนึ่งระดับเดียวนะครับถ้าว่าจะให้ต้องการ แสงสว่างถึงเช้านะครับก็ทำการ เพิ่มแบตเตอรี่มาอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับก็คือจาก ห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับตอนนี้นะครับแสงณตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับก็คือเปิดอยู่ในระดับที่สองนะครับก็ไฟตุ๋มโซล่าเซลล์นะครับสามารถปรับแสงสว่างได้ทั้งหมด ห้า ระดับนะครับ คือจะมาปรับแสงสว่างให้ดูนะครับแต่ว่าพอดีรีโมทมันขัดข้องนิดนึงนะครับก็เลยปุ่มกดไม่ได้นะครับถ่านน่าจะหมดเนาะ ก็ ให้รู้ไว้ว่านะครับณตอนนี้แสงไฟที่ผมเปิดอยู่นะครับก็คือเปิดอยู่ในระดับที่สองนะครับ ระดับที่สองเนี่ยนะครับความสว่างถ้าเทียบไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเทียบได้คือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือแค่ระดับที่สองนะครับคือไฟตุ๋มโซล่าเซลล์ของ BlueTech เนี่ยแสงสว่างของเขาเนี่ยก็คือ เอ่อเหลือๆจริงๆนะครับระดับหนึ่งเนี่ยแสงสว่างก็คือว่าเพียงพออยู่แล้วนะครับพอมาในระดับสองเนี่ย สว่างนะครับเพิ่มขึ้นเลยนะครับก็คือ ชัดเจนขึ้นเลยนะครับทีนี้เดี๋ยว ถ้าว่า เวลาตีห้านะครับแสงไฟยังเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับในวันค่ำวันถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปิดในระดับสามให้ดูนะครับเพื่อที่จะทดลองนะครับว่า แต่กรณีว่าระดับสองเนี่ยแสงสว่างนะครับตั้งแต่หกโมงสี่สิบหรือว่าประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับไปจนกระทั่งตีห้านะครับของวันรุ่งขึ้นเนี่ยแสงสว่างยังเหลืออยู่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะ ปรับเป็นระดับที่สามนะครับแต่ถ้าว่าตีห้าวันรุ่งขึ้นนะครับแสงสว่างเหลือประมาณ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ระดับสามน่าจะไม่ไหวนะครับก็อาจจะได้อยู่แค่ระดับสองนะครับเดี๋ยวก็ มาติดตามกันนะครับว่าในเวลาตีห้าแสงสว่างนั้นจะเหลืออยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาจริงๆถ้าว่าชาร์จไฟเต็มนะครับแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ย มันเพียงพออยู่แล้วนะครับแสงสว่างในระดับสามนะครับที่จะสว่างถึงเช้าแต่ด้วยแผงของโซล่าเซลล์นะครับที่กำลังชาร์จของเขานั้นนะครับอาจจะไม่เพียงพอนะครับแผงอาจจะเล็กไปนะครับชาร์จแบต หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยน่าจะไม่เต็มหรอกนะครับน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ ถ้าว่าแบต หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไฟได้ทั้งวันเนี่ยผมคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ก้อนหนึ่งก็ ห้าพัน ใช่ไหมครับก้อนเล็กก็ก้อนนี้น่าจะได้เพิ่มมาอีกประมาณ หกพัน หรือไม่ก็ เจ็ดพัน นะครับ ความจุของไฟได้เพิ่มมาได้นะครับอาจจะไม่เต็ม หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาลองดูกันอีกทีนะครับว่า ใน เวลาตีห้านะครับแสงสว่างจะเหลืออยู่ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับโอเคครับเจอกันเวลาตีห้าครับผม เดี๋ยวพามาดูโซล่าเซลล์นะครับไฟตุ้มยัง สว่างอยู่นะครับ แต่ความสว่างนะครับจากที่ว่าเปิดระดับสองเนี่ย จะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือถ้าว่าเปิดไฟระดับหนึ่งนะครับความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าว่าเปิดในระดับสามนะครับคาดว่า ไม่สว่างถึงเช้าแน่นอนนะครับ ด้วยปริมาณแบตนะครับถ้าว่าแบตเต็มหนึ่งร้อยหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือแบตเต็มทั้ง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ย สว่างถึงเช้าแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าเราจะเปิดในระดับสามนะครับแต่ด้วย แผงโซล่าเซลล์นะครับมันมีขนาด เล็กนะครับแล้วก็กำลังชาร์จของแผงโซล่าเซลล์นั้นอาจจะ ไม่เพียงพอนะครับในการชาร์จแบต หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เปลี่ยนแบตนะครับจาก ห้าพัน มิลลิแอมป์มาเป็น หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์เนี่ยในการชาร์จแบตนะครับผมคิดว่าแผงโซล่าเซลล์น่าจะชาร์จได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบต หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับเปิดในระดับสองสว่างนะครับ ห้าโมงครึ่งยังเหลือความสว่างอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับหรือเทียบเท่ากับการเปิดระดับหนึ่ง ก็ถือว่ายังเพียงพออยู่นะครับเหลือๆเลยแหละนะครับผม โอเคนะครับขณะนี้เวลาก็ตีห้าครึ่งนะครับ ความสว่างของไฟตุ้มโซลาร์เซลล์ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเปิดในระดับสามนั้นไม่น่าจะรอดแน่นอนนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่